นี่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวยายจะเอาไปทำอะไรยังไม่รู้ก่อน เดี๋ยวรออันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนตัวนี้ ไปทำความสะอาดใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ไม่เก็บวันนี้มันก็แก่นี่เนาะ ได้สองลูกเพื่อนๆ เนาะ อันอื่นมันยังไม่สุก <laughs> มาซ่อมไอ้ที่เก็บผลไม้ดูผ้ามันขาด นี่แหละแฟนยายแกชอบว่า ชอบ โอ้ย มันก็ โอ้ย 20 กว่าปีแล้วแหละเพื่อนๆ ไม่ถึงก็เกือบ เพราะว่ายายมามันก็มีแล้ว ยายก็ได้ 17 ปีแล้วเนาะ แต่แกก็ชอบ ไม่ได้ว่าหรอก สอน สอน แฟนยายชอบสอน เนี่ย เหมือนเก้าอี้ที่ยายนั่งอยู่เนี่ย ที่นั่งอยู่นี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ แล้วก็อีกอันหนึ่ง แล้วก็พวกจอบ พวกเสียม พวกอะไรเงี้ย ที่ยายทำสวน ที่แกชอบเก็บเพราะอะไรรู้ไหม เออ นั่นแหละ ที่ยายชอบ เออ เขาทำงานเสร็จปุ๊บปั๊บ เขาก็จะเก็บเข้าโรงเก็บเขาเนาะ ไทยเราทำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เออ เนาะ แต่แฟนยายแกชอบ บางทีใช้คำพูดผิดเนาะ ว่าแกชอบว่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขา คือต้องบอกว่าเขาสอนเราเนาะ เนี่ย เราเก็บปุ๊บ เราก็ทิ้งไว้ตรงนั้น มันโดนฝน โดนแดด โดนอะไร มันก็ทำให้มันเสียเร็ว เออ เข้าใจไหม เหมือนเก้าอี้เนี่ย ยายเอาไปตั้งแบบว่า เอาไว้วางกินข้าว กินข้าวตอนทำคลิปอะนะ ยายก็ทิ้งไว้ในสวน ไม่เอามา ไม่ใช่ตัวนี้หรอก อีกตัวหนึ่งเป็นผ้า ตอนนี้ก็ขาดแล้ว <coughs> เพราะว่ามันโดนฝน โดนแดด โดนอะไรอะนะ เออ มันก็จริงของเขาเนาะเพื่อนๆ เหมือนอันนี้แหละ ยายไปเก็บ ยายก็ ใครจะขยันเนาะเพื่อนๆ เนาะ แต่แฟนยายน่ะ ทำเสร็จแล้วเขาก็เอามาเก็บที่ เห็นไหม อยู่เมืองไทยเขาชอบว่า <laughs> พ่อตาเขานะ เหมือนพ่อตา พ่อยายตานะ เออ เวลาทำอะไรก็ เหมือนบ้านเราคนไทยนะ ส่วนมากอะเนาะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ในสวนในอะไรอย่างนั้นแหละ แล้วก็หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าบ้านเขานะ ถ้าไฟดับนะ ไปถามหาตะปูหรือถามหาอะไร เขารู้หมดแหละว่าอยู่ตรงไหน ที่เมืองไทยนะ บ้านเขาที่เมืองไทยเขาบอก เออ นั่นแหละ เนาะ อันนี้เหมือนเนี่ย ยายเก็บปุ๊บ ยายก็ทิ้งไว้ที่ต้นนั่นแหละ พรุ่งนี้ก็จะไปเก็บแล้ว จะเอามาทำไม แฟนยายไม่เอามา ตอนแรกว่า เออ เขาเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยว่าอย่างงี้นะ แต่ว่าก็ เออ มันก็ยังไง มันก็ใช่ของเขาอะเนาะ เออ ตอนแรกนึกว่าเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อย แต่เขารู้จักเก็บมันก็อยู่ได้นานใช่ไหมเพื่อนๆ นั่นแหละ อันนี้มาเล่า นินทา <laughs> นินทาผัว นี่ยายมันตอนนั้นมันก็รั่วยายก็ผูกไว้ โอ้ยเนี่ย จะมาถือจะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเล่าอีก อันนี้เล่าความจริงไม่โกหกเสื้อตัวนี้ไม่เอาแล้วนะ เขาก็เข้าให้มาอยู่แล้วแหละก็เลือกเอาตัวสวยๆเลือกเอาตัวสวยๆใช่ไหมทีนี้ก็ ตัวนี้ไม่เอาหรอกนะแฟนยายก็ตัวไหนไม่เอาที่ผ้ามันดีๆแกก็เอาไว้ในโรงรถเอาไว้เช็ดนู่นเช็ดนี่เช็ดนั่นนะไม่รู้เช็ดหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้ไปหาเอ้ยว่าจะ ไปเห็นเสื้อตัวนี้เฮ้ยเอาเสื้อตัวนี้มาทำถุงนี่แทนดีกว่าว่างี้นะ คิดไปคิดมา เอามาใส่ลองใส่ดูตอนแรกมันใส่เสื้อแขนยาวนะเห็นในคลิปที่ยายรีวิวของใส่เสื้อแขนยาวมันร้อนข้างนอกบ้านมันร้อนก็ใส่ตัวนี้ทับ โอ้ยนี่มันดำ <laughs> มันดำ <laughs> ไม่รู้ว่าเช็ดแล้วแหละ <laughs> ใส่ตัวนี้ทับดูไปดูมาเอ้ยมันก็ดูสวยดีนี่นะว่าอย่างนี้ก็เลยมันร้อนก็เลยถอดตัวนั้นออกใส่ตัวนี้มา อากาศมันกำลังดีใส่ตัวนี้ไหม นี่ยายจะเอาตัวนี้ใส่อันนี้ก็คือ อะไรนะ ผ้าอันนี้ที่ว่า ติดมุ้งลวดอะนะ ยายว่าจะเอาตัวนี้แหละแทนนี่ เนาะ แล้วก็เอาเข็มเอาอะไรมาอย่างดีบ้านเรานะเอาเข็มเย็บกระสอบนะช่วยไป ได้พอดีเลยแต่ ว่าจะเอามาอยู่นะลืม จะเอาเข็มเย็บกระสอบปุ๋ยมานะ อันนี้มันจะใส่อันหนึ่งมันก็บางไปทับเป็นสองอัน เดี๋ยวทำแล้วยายก็นึกได้นี่ไม่ต้องเข็มไม่ต้องอะไรลวดช่วยว้าย ตอนทำมันไม่ได้มันไม่คิดถึงตอนนั้นหรอกพอทำไปทำมามันก็นึกได้เนาะ เลยจะไปเก็บไอ้นั่นเก็บลูกอะไรนะ ลูกแอปริคอตมันมีอยู่ 2-3 ลูกนะ แต่ยายเขาทำก่อนเด้อ นี่ ตอนแรกจะเอาเสื้อตัวนี้เลยอันนี้เอาไว้อันนี้คอมันเอาไว้ตรงนี้ข้างหลังก็ผูกเอาแค่นั้นจบเนาะคิดว่าแต่ก็เนี่ยใส่ไปใส่มามันก็สวยชวาเกี่ยว เนาะ มีแต่ของให้มาทั้งนั้นแหละกางเกงเขาก็ให้มายายนะใส่แต่เสื้อผ้าเขาให้ทั้งนั้นแหละยายนะ <laughs> เขาทำก่อนนะ จะทำยังไงเนาะเพื่อนๆ ผูกเอา อย่างนี้เหรอ ข้างล่างค่อยผูกเอา เออ อย่างนี้ดีกว่า ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> แต่มีรูนะข้างล่าง ยายจะผูกเอาแค่นี้ ไม่ต้องเย็บ ถ้าอยากให้มันสวยงามก็เย็บ แต่ไม่เย็บหรอกนี่ ผูกเอานี่ แค่นั้นได้แล้ว นี่ นี่ที่เย็บยาย ง่ายๆ ชุยๆ ไหนล่ะ รู โอ้ย หารูยากเลยทีนี้ รูอยู่ไหนล่ะ จะได้แล้วเพื่อนๆ เย็บยากหน่อยเนาะ มันไม่แหลม มีคนถามว่า จะบอกว่าซื้อใหม่ไปเลย อะไรเงี้ย ทำไมไม่ซื้อใหม่ ไปดูมาแล้วจ้าเพื่อนๆ 1,000 กว่าบาท อย่างถูก 2-3 พันก็มี เออ ในเมื่อมันใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆ เราก็ซื้ออยู่เนาะ เหมือนไอ้นั่นน่ะที่ราวตากผ้าเห็นไหม วันนี้ก็ไปได้มา ของมันจำเป็นต้องใช้เนาะ ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องซื้อ แต่ว่าถ้าเกิดมันยังซ่อมแซมได้ เราก็ใช้ไปก่อนเนาะ ไปดูมาแล้ว เสียดายตังค์ 1,000 กว่าบาท 30 กว่ายูโรอะเพื่อนๆ ได้แล้ว นี่ แต่ด้านนี้ไม่ได้ผูก เอ้ย ไม่ได้ <laughs> ขี้เกียจเย็บ ไม่เย็บแล้ว มันเกยกันมามากแล้ว เอาอะไรมาผูกไว้นี่ก็ ผูกแค่นี้เนาะ เสร็จ ไป ไปเก็บกัน <laughs> ไปเก็บกัน ซื้อใหม่เลย Wo hast du gekauft neu, Schatzi? เหมือนซื้อใหม่เลย <laughs> เหมือนซื้อใหม่เลย ยายผูกข้างในเนาะ เอามาผูกข้างในมันก็เลยได้มองสวย เหมือนซื้อใหม่เลย พี่หมื่นมาสำรวจ <laughs> พี่หมื่นมาสำรวจ
Was ist das Ding hier?
เอา Unsere เอามาเขียนโคตร funktioniert nicht mehr, oder hier?
Hm? Nee, das ist irgendwie verklemmt. Das ist irgendwie, klemmt irgendwie.
จริงๆ ถ้ามันใช้ได้มันมาทำให้สั้นให้ยาวได้นะ แต่ตอนนี้มันเสียแล้วเนี่ย หมุนตรงนี้เนาะ แต่มันเสียแล้วก็ช่างเถอะ <laughs> วันนี้เปลี่ยนหมวกใหม่ หน้าร้อนแล้วเปลี่ยนหมวกใหม่ เออ โอ้ โอ้ หามึงเอ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไม้แฟนยายเอามารองสายไฟไว้มันขาดเนาะ ไม่ให้มันอยู่กับพื้น อุ้ย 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 โอ้ย ทิ้งคุทิ้ง เฮ้ย เพื่อนๆ โอ้ย มันเป็นลางสังหรณ์ <laughs> มันเป็นลางสังหรณ์ เฮ้ย มาเดินสะดุดไอ้นั่น เดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลย นี่กำลังโผล่มาอีกดอกหนึ่ง เฮ้ย หา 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 อันนี้กินได้นะคะ เห็ดแชมปิญอง แชมปิญอง ตรงนี้กินได้ ไม่มีพิษ ถ้ามันออกสี สัมผัสแล้วออกสีอะ มันมีพิษ อันนี้ไม่มีพิษนะคะ อันนี้กินได้ ใต้ต้นไอ้เนี่ย ยายเก็บทุกปี เฮ้ย เพื่อนๆ เฮ้ย เห็ดดอกแรกของปี โอ้ย โอ้ย หา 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 เก็บไว้ได้ไหม เออ จับแล้วก็เก็บ ว่าจะเอาไว้เก็บพรุ่งนี้ไว้ทำไอ้นั่นกิน ทำอะไรกินล่ะ อู้ ดอกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ อุ้ย เก็บไปใส่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บตัวนี้เพิ่มอีก รดน้ำแทนได้ไหมเนี่ย ให้มันโต อู้ ดอกใหญ่มากเลยเพื่อนๆ เอ้ย ว้าว มองหาอีก มองหา ดูดิ ขนาดวันนั้นตก วันนั้นตกยังแรงเลย แห้งมากเลย โอ้ นี่ นี่ โอ้โห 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 เจอแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ได้สองดอกก็ อื้อหือ ตำป่น ได้สองดอกก็พอ โอ้ย คุ้มอยู่ ว้าย โอ้ย เพื่อนๆ โอ้ย นี่นะที่เดินมาตรงนี้ โอ้ ไปหาเห็ดก่อน ที่อื่นมันมีอยู่ แต่ว่ามันเป็นเห็ดคู่แฝดน่ะ ว้า นี่ใหญ่มากเลยเพื่อนๆ เอ้ย โอ้ มันเริ่มแก่แล้วนะ อุ้ย นี่ หนอนเจาะไปแล้วนี่ ได้อยู่ โอ้ย ตำป่น ว้าย โอ้ย ปิดไว้ ปิดไว้ นี่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวยายจะเอาไปทำอะไรยังไม่รู้ก่อน เดี๋ยวรออันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนตัวนี้ ไปทำความสะอาดใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ไม่เก็บวันนี้มันก็แก่นี่ หนอนเจาะไปแล้วนี่ เนาะ อันนี้ก็เจาะเหมือนกันนี่ เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดทิ้งไว้แถวนี้ เดี๋ยวยายจะให้ดูดิน ให้ดูดิน นี่ แห้งแล้งมากเลย ว้าย โอ้ย นี่แหละ มีแต่ตรงนี้ตรงเดียวแหละ เห็ดในสวนยายเยอะ แต่มีตรงนี้ตรงเดียวแหละที่กินได้ ที่อื่นมีแต่พิษ นี่ อันนี้ยังไม่สุกหรอก นู่นข้างบนนู่นเห็น มันติดลูกเลยนี่ ปีที่แล้วว่าไม่ติด ไม่ติดก็เยอะอยู่นะ ดูดิ เนี่ย มันตายตามมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ กิ่งมัน อันนี้เชอรี่เปรี้ยวกับปีที่แล้ว ดกดก จำได้ไหมนี่ ปีนี้ <laughs> อร่อยเด้ นึกแล้วก็อยากกิน จิ้มพริกเกลือเด้ เดี๋ยวไปหาพริกเกลือมาจิ้มไอ้นี่ดีกว่า นู่นอยู่ข้างบนนู่น สุกหรือยังล่ะ ได้สองลูกเพื่อนๆ เนาะ อันอื่นมันยังไม่สุก เอ้ย เวลามีน้อยๆ อย่างนี้อร่อยเด้อ <laughs> อันอื่นมันยังไม่สุก จะไปทำยังไงไว้เนาะเพื่อนๆ นี่ ลวกไว้หรือว่ายังไง รอตัวนั้นเนาะ รอตัวนั้นพรุ่งนี้จะโตขนาดไหน อุ้ย แค่นี้คนเดียวตำน้ำพริกก็อิ่มแล้ว อุ้ย เพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ดีใจ ดีใจที่ได้มาตรงนี้อ่ะ เอ้ย ถ้ามาช้ากว่านี้ ยายไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยเดินซอยนี้ ไม่ค่อยได้เดินซอยนี้ ยายเดินแต่ซอยโน้น ซอยกลางเนาะ ซอยกลางมาบ้านผัก ซอยนี้ไม่ค่อยเดิน ถ้าอะไรมาเดิน พอดีแฟนยายวางตะข่ายทางโน้นไง ก็เลยเดินมา แล้วเสือกมาสะดุดสาย <laughs> มาดุดสายไฟ แม่ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ เนาะ แฟนยายจะไปวางตะข่ายให้แกแล้ว เดี๋ยวไปช่วยกันทำก่อน คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ